นะคะปลาที่เดินเก็บ วันนี้ก็ยังเจอค่ะ ปลาบืน น้ำมันแห้งนะคะ ปลามันก็เลย กลิ้งออกมาจากน้ำตรงนู้นนะคะ ปลาช่อน ตัวที่สอง ของวันนี้ อันนี้ตัวใหญ่กว่า เอ้ยสองตัวแล้ว สองตัว เดี๋ยวไปต่อ ตัวที่สาม ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อย นี่ค่ะ ตัวที่สามของวันนี้ สี่ค่ะ เป็นเล็กๆนะ นี่ค่ะ เกือบเหยียบ ตัวเล็กตัวน้อย เจอตัวใหญ่ ทุกคน นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่สองตัวตัวน้อยเลย นี่คนนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวดูอีกดูอีก นี่ นี่ เจออีกแล้ว อืม สังเกตดีๆไม่เห็น ค้างอยู่ตรง ต้นหญ้า นี่ค่ะ มันเป็นน้ำมันจะตามทุ่งนาเนี่ยค่ะ น้ำมันยังไม่แห้งปลามันก็ยังจะโดดออกมาเรื่อยๆนะคะ ตัวแล้วค่ะ ใกล้ๆกัน ถ้าสังเกตดีๆไม่แหวก สั่งข้าวดูนี่ไม่เจอเนาะ ได้เกือบโลเลยค่ะ ไปต่อ แบกดูที่มีไหม อู้ตัวนี้ตาย ไม่ได้แหวกดูนะคะ ตายแล้วนะ ตายหลายตัวเลย ตรงนี้จะเป็นสระ ค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นอีกนะคะ ดู สองทางนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นสระ เมื่อกี้ผมเดินมาจากทางนี้ นี่นะคะ ปลาเขาก็จะเลาะไปตามคันนานะคะ เนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ยก็ยังมีนะคะ ยังโดดน้ำยังปุผะปุผะนะคะ ปลาช่อน เยอะเลย เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นค่ะ อืม ทางนี้ก็ยังมี เจอตัวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูอีก เขาจะมาเลาะคันนา น่าจะมีตัวเดียวแหละ ปลาช่อนเดินทางไกลมากเลย เจอตัวเดียวค่ะ นี่ตรงนี้จะมีช่องไป ถ้าเขามาได้นะคะ เขาก็จะมาตามข้ามไปฝั่งนู้น แล้วก็ลงสระตรงนู้นนะคะ นี่คือปลาข่อน น้ำมันแห้งนะคะทุกคน นี่ปลาก็จะรวมกันอยู่แบบนี้ค่ะ นี่ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ ตรงกลางทุ่ง น้ำจะแห้งไหม นี่ ปลาทั้งนั้นเลยค่ะ ปลาซิวปลาสร้อย เดี๋ยวมาดูว่าตัวไหนเอาได้บ้างนะปลาน้อย ปลาแห้ง ปลาข่อน ทุกคนดู บุ๋มมาไม่เจอเขา ตัวใหญ่ เขาจะโดดลงสระ สระ อืม มาเป็นทางเลย นี่อีกตัวนึง ไม่เจอ นี่อีก อ๋อ รู้ละทีนี้ เดี๋ยวจะมาฝั่งนี้บ้าง